สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Techyladygogo Plays Channel ที่เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม RESOGUN กันต่อบน PlayStation 4 วันนี้จะมาเล่นโหมด 2 ดาวก็คือความยากระดับกลาง Experience นะคะ ใช้ยานที่ชื่อว่า Phobos ด่านแรกคือด่าน ACIS นะคะ ด่านอื่นยังเล่นไม่ผ่านมันก็จะขึ้นเป็นกุญแจล็อกไว้อย่างเงี้ยค่ะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Control ก็ง่ายๆ ใช้หลักๆก็2อันก็คือ Analog Stick ล่างซ้ายไว้สำหรับเลื่อนและด้านขวาไว้สำหรับยิงซ้ายยิงขวานะคะ
Save the last humans.
จุดประสงค์ก็คือช่วยคนนะคะ Save the last human
Keepers detected.
โดยการยิง Keeper มันจะพูดว่า Keeper detected แล้วก็ยิงยันสีเขียวให้ตายหมดกรงสีเขียวก็จะเปิดขึ้นแล้วก็จับคนนะคะ แล้วก็ไปปล่อยที่เกตเวย์สีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็จะได้รางวัลนะคะ
Shield.
เมื่อกี้ได้รางวัลเป็นเกราะนะคะ มองที่ด้านบนก็จะมีจำนวนคนอยู่อะสีเขียวนี่คือช่วยไปแล้ว1คนนะคะ สีขาวก็คือยังไม่ได้ช่วย แล้วก็สีทองคือเป็นแบบ Secret Human เมื่อกี้ได้อัปเกรดอาวุธนะคะ
Weapon power up.
พอเราอัปเกรดอาวุธเราก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเรายิงศัตรูได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะได้คะแนนเยอะเท่านั้นนะคะ พอเวลาเรายิงเนี่ยมันจะมีเม็ดสีเขียวๆวิ่งเข้ามาหาเราอันนั้นคือ multiplier นะคะ หรือว่าตัวคูณข้างบนนั่นเอง ยิ่งเราได้ตัวคูณเยอะเราก็ได้คะแนนเยอะค่ะ ต้องยิงอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าหยุดยิงมันก็จะตัวคูณกลับมาเป็น1ค่ะ
Overdrive upgrade. Keepers detected.
Keeper detect อันนี้ค่ะ ยานสีเขียว มันจะเรืองแสงสีเขียว พอยิงนี่มันก็จะไปปลดล็อก human ของเรา มนุษย์ของเรา แล้วก็ไปช่วย แล้วก็เอาไปปล่อยที่เกตเวย์
Points.
เราต้องคอยระวังมีสมาธิยิงหน้าหลัง
Phase complete.
ตลอดนะคะ 1ด่านจะมี3เฟสทุกเนี่ยด้านล่างมันจะขึ้นเป็นแถบสีฟ้าบอกว่าเราไปถึงเฟสไหนแล้ว
Points.
คราวก่อนเล่นไลฟ์ไปมีคนคอมเมนต์บอกว่าภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดดังไปนะคะก็รับมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ
Overdrive charge.
ตอนนี้ถึงกับขนาดไปถอยกล่องอัดเกมมาเลยนะคะ ตอนนี้ใช้ของ AVerMedia LGX อัดที่ 1080p 60 เฟรมเลย ภาพชัดไหมชอบไหม คอมเมนต์กันหน่อยนะคะ
No keepers detected.
นี่ตอนนี้เราใช้ Overdrive นะคะ Overdrive คือแถบสีเขียวโค้งๆที่อยู่ใต้ยานเรา จะเป็นเลเซอร์อานุภาพแรงสูงแบบนี้ หมดแล้ว มันจะชาร์จตลอดเวลา พอชาร์จเสร็จแล้วก็มาใช้ต่อได้ เอาไว้ใช้ในยามคับขัน
Human lost.
ถ้าเรายิง Keeper ไม่หมดนะคะ เมื่อกี้มันก็จะพูดว่า human loss หรือว่าคนโดนมนุษย์อวกาศลักพาตัวไปก็จะ lost เหมือนกัน
Points.
วาร์ปเลยค่ะ ช่วยคนค่ะ ช่วยคน ช่วยคน พอเวลาเราเล่นโหมดยากศัตรูมันจะแบบก้าวร้าวคอยตามเราคอยยิง คอย พุ่งชนใส่เรานะคะ
Multiplier up. Detected.
เมื่อกี้ใช้บอมค่ะบอมระเบิดทั้งจอเลยเวลาศัตรูเยอะๆ
Overdrive charged. Multiply bomb.
Extra Bomb นะคะได้ลูกระเบิดเพิ่ม
Weapon power up.
อัปเกรดอาวุธคราวนี้เรายิงออกมาเป็น3แฉกแล้วเราก็ยิงได้แบบว่าเร็วขึ้น
Life phase complete.
เฟส2ผ่านไปแล้วนะคะ ใช้ Overdrive เลย กวาดขวา กวาดซ้าย
Multiplier up.
ยิงมันเข้าไปค่ะ เกมนี้นะคะ RESOGUN เนี่ย เป็นเกม Exclusive ของ PlayStation นะ มาลดราคาเหลืออยู่ 90 บาทนะคะ ก็เลยโหลดมาเล่น ซื้อทีเดียวเล่นได้ 3 เครื่องเลย ก็คือได้ทั้ง Play 3 Play 4 แล้วก็ PlayStation Vita นะ ใครชอบเกมแนวยิงๆ แบบนี้ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะคะ ช่วยคนค่ะ ช่วยคน ปล่อยระเบิดเลย
Extra life.
เย้ ได้ชีวิตเพิ่ม ช่วยคนก็ดีอย่างนี้แหละ
Overdrive charged.
Overdrive Charge แล้วนะคะ เก็บไว้ปล่อย นั่นแหละ กวาดขวา อย่าพุ่งชนฉันสิ ที่ระดับความยากง่ายแต่ละระดับเนี่ยนะคะศัตรูมันก็จะเนี่ยดูสิดูสิโอ้โหมันแบบว่า พุ่งชนเลยอะ
Multiplier up.
อ้ายแล้วตายเลย ศัตรูมันก็จะก้าวร้าวมากขึ้นแล้วก็ คะแนนเราก็จะได้มากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเราเล่นโหมดยากขึ้นเนี่ย ด้านบนตัวคูณมันก็จะคูณได้ถึง5สำหรับปานกลางคูณ10คูณ20 อะไรสำหรับโหมดยากขึ้นนะคะ
Multiplier up.
ต้องคอยระวังยิงหน้าหลัง
Overdrive charge.
ให้ดีอ่ะ พอเสียงดนตรีเปลี่ยนเนี่ยก็คือเจอบอสแล้วนะคะดูแถบด้านล่างก็ได้นี่คือไปขวาสุดก็คือสุดด่านแล้ว บอสมาเป็นหมา แสงทองมาเลยมีเกราะสีทองนะคะพอยิงเกราะก็เจอจุดอ่อนมันสีเขียวน่ะ1จุด จ่อมันเข้าไปค่ะใช้ overdrive ยิงจ่อมันเข้าไปเลย2จุด3จุดอ่ะเกราะหลุดแล้วค่ะ พอเกราะหลุดแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปยิงแกนข้างในมันนะคะ วาร์ปไปอีกด้านหนึ่ง คอยระวังกระสุนที่มันยิงใส่เรา แกนในมันก็จะมีเลเซอร์คอยป้องกันอยู่ต้องระวังให้ดี อ้อมไปอีกด้านหนึ่งยิงเกราะ นั่นแหละเกราะหลุดหมดแล้วนะคะเหลือแกนในละสีเขียว ต้องอ้อมไปอีกด้านหนึ่งระวังให้ดี ยิงเลยค่ะยิงมัน ยิงมันเข้าไปจ่อมันขอเจ๊ยิงหน่อยอ้ายอย่ามายิงเลเซอร์ใส่ฉันนะ จ่อเข้าไปค่ะจ่อเข้าไป จึ๊กหน้าเกราะหลุดแล้วโอ้โหมันรีบหันหนีเลยนะคะ ยิงแกนมันค่ะยิงมัน เจาะมันเข้าไปเลยนั่นแหละเย้ ชนะแล้ว
Armageddon.
อาร์มาเกดดอนระเบิดบู ก็ผ่านด่านแรกแล้วนะคะเดี๋ยวโกโก้จะมาอัปโหลดวันละ1ด่านนะมันจะมีทั้งหมด5ด่านมั้งคะยังไงก็ขอบคุณที่ชมมาจนจบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะคะมีคอมเมนต์หรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ จบด่านแล้วมันก็สรุปคะแนนช่วยคนได้7จาก8คนได้คะแนน3ล้านกว่านะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะบ๊ายบาย